ขอเจริญพรญาติโยม คนเราอยู่ดีๆมีความทุกข์เพราะเกิดจากความคิดของเราเองนั้นเนี่ย ถามว่าสาเหตุมาจากไหน เราต้องทราบก่อนว่าที่เราทุกข์เนี่ยเพราะเรา มีความรู้สึกที่เกิดขึ้นอยู่ในจิตใจของเรา เพราะนั้นสาเหตุจริงๆก็เกิดจากในจิตใจของเรานั่นเองไม่ใช่เกิดจากบุคคลภายนอกหรือเกิดจากสิ่งข้างนอกทั้งหมดไม่ใช่ การคิดว่าเกิดจากสิ่งภายนอกนั้นผิดทั้งหมดเลยนะไม่ถูกต้องอันนี้เราต้อง ยอมรับความจริงในข้อนี้โดย พร้อมเพรียงกันก่อนไม่เช่นนั้นแล้วเราจะ ไม่เข้าใจวิธีการแก้ปัญหาแน่นอน เมื่อปัญหาที่แท้จริงเกิดขึ้นจากข้างในทีนี้ข้างในตัวนั้นคืออะไร พุทธเจ้าตรัสว่า คือความยึดมั่นถือมั่นในตัวตน คิดว่าตัวเราของเรามีอยู่จริง เราก็เลยคิดว่า สิ่งนั้นสิ่งนี้ทำให้เรานั้นเกิดความทุกข์จริงๆความเป็นตัวเรามันไม่มี แต่เพราะความเข้าใจผิดของคนเราเลยทำให้เกิดความทุกข์ขึ้น นะนี่คือต้นเหตุข้อแรกคือความยึดมั่นถือมั่นในตัวตน ภาษาทางธรรมะ พุทธเจ้าตรัสว่าอุปาทานหรืออัตตวาทุปาทานนั่นเองความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนของเรา มันไม่มีจริง นะมันเป็นสภาวะเฉยๆและอีกสิ่งหนึ่งก็คือความทะยานอยาก อยากได้อยากมีอยากเป็นอยากสุข อยากจะพ้นทุกข์อยากจะอะไรทุกอยากนั้นคือว่าเป็นเหตุที่ทำให้เราทุกข์ยิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะฉะนั้นสองตัวนี้จึงเป็นอุปสรรคเป็นปัญหา ที่ทำให้คนเราหาความสงบสุขหาความร่มเย็นในใจไม่ได้ นี่คือปัญหาที่แท้จริง สิ่งที่ทำให้เป็นเช่นนั้นก็เพราะ เราขาดความรู้ เราไม่มีความรู้พื้นฐานในเรื่องของชีวิต ยังไม่รู้จักชีวิตที่แท้จริงว่าคืออะไร มันจึงเกิดอัตตาคือความยึดมั่นอย่างที่กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้คือต้นเหตุตรงนั้น แต่ถ้าเราศึกษาเรียนรู้แล้วเนี่ย นะปัญหาเหล่านี้ก็จะเบาบางลงแล้วก็หมดไปในที่สุดความรู้อะไรความรู้เรื่องสังขารร่างกายและจิตใจที่มีอยู่ ที่เราเรียกว่าตัวตนของเรานี่แหละเรายังไม่รู้จัก จึงต้องทำการศึกษาเรียนรู้สิ่งนี้ให้เข้าใจก่อน ในทางพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าทรงวางหลักไว้ก็คือเรื่องของ ขันธ์ห้ามีรูปมีเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ที่ประกอบกันเป็นชีวิตของเราหนึ่งชีวิตทุกคนมีเหมือนกันหมดเลย นะฮะ เพราะฉะนั้นคำถามที่ถามเมื่อสักครู่นี้ว่า ที่ทำให้เราต้องทุกข์ทั้งที่ไม่มีใครตำหนิไม่มีใครว่าไม่มีใครด่าแล้วเราทุกข์เองเนี่ย ก็เพราะเราไม่เข้าใจชีวิต วิธีการแก้ในข้อนี้ก็คือศึกษาเรียนรู้เรื่องชีวิตให้เข้าใจ แล้วมันจะไปถอนจะไปคลายตัวเหตุที่เป็นอัตตากับตัณหาตัวนั้นลงเบาบางลง นี่คือ ขั้นตอน ในการที่จะแก้ปัญหาไปในตัวด้วยคือต้องศึกษาให้รู้อย่างแท้จริงก่อนในเรื่องของขันธ์ห้า เขาจะมีกระบวนการผสมผสานกันในองค์ต่างๆของขันธ์ห้าเนี่ย แล้วทำให้กระบวนการของความคิดเนี่ยมันแล่นไปตามอำนาจของ กรรม กิเลส แล้วก็วิบากที่เรียกว่าวัฏฏะทั้งสามซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดลึกซึ้งจะต้องทำการศึกษาถ้ากล่าวอย่างนี้คุณพ่อคุณแม่ลูกๆสามเณรก็อาจจะเข้าใจยาก แต่ถ้าคิดว่าถ้าเราทำการศึกษาไปโดยลำดับแล้วก็มีผู้รู้ให้ความรู้เราเนี่ยนะ เราจะเข้าใจชีวิตของเราเองชัดเจนเลย แล้วเราก็จะไม่ทึกทักถึงบุคคลข้างนอกถึงสิ่งข้างนอกว่าทำให้เราทุกข์แต่มันเกิดจากตัวเราเอง แล้วเราก็ต้องแก้ที่ตัวเราเอง ขั้นต่อไปมันต้องผ่านกระบวนการขั้นพื้นฐานเรียนรู้ก่อน ที่เรียกว่าปริยัติ แล้วก็ไปปฏิบัติ ความรู้ความเข้าใจคือปฏิเวทก็จะเกิดขึ้นที่เรียกว่าสัจธรรมทั้ง3ประการ นี่คือขั้นตอนที่พระเจ้าทรงวางไว้ จะข้ามขั้นไปภาวนาโดยไม่ศึกษาปริยัติเลย ไม่ใช่ มันผิดพลาดได้ง่าย แต่ต้องศึกษาก่อนอย่างที่บอกว่าต้องรู้จักขันธ์ห้าใช่ไหม รู้จักกับอุปาทานรู้จักตัณหา รู้จักวัฏฏะทั้งสามคือกิเลสกรรมวิบากว่าคืออะไรมันอยู่ในนี้ทั้งหมดเลย มันไม่ใช่เรื่องที่อยู่ข้างนอกเลยทั้งหมดแต่เราไม่รู้อย่างที่กล่าวเมื่อสักครู่เราไม่ได้ศึกษาไม่ได้เรียนรู้กัน สำหรับคนทั่วไปที่ไม่ได้มีการศึกษาเรียนรู้เนี่ยนะ มีวิธีเดียว ทำสมาธิ แล้วก็เจริญสติ สิ่งแรกที่ง่ายๆเลยคือสวดมนต์ไหว้พระประจำบ่อยๆเนืองๆ รู้จักไหว้รู้จักกราบรู้จักคารวะ อ่อนน้อมต่อผู้อื่นนี่แหละเป็นเบื้องต้นง่ายๆเลยสำหรับคนที่มีความรู้เรื่องเหล่านี้ ถ้าเราทำได้จิตจะอ่อนโยนอ่อนโยนลง แล้วปัญหาเรื่องความทุกข์เหล่านั้นเนี่ยมันจะเบาบางลงแล้วเราจะเห็นเองอ่ะ อันนี้สำหรับไม่ต้องมีความรู้อะไรเลยนะฮะง่ายๆรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนไหว้คนอื่นกราบคนอื่นเคารพคนอื่น แค่นี้ มันก็สามารถ แก้ปัญหาเบื้องต้นได้แล้ว การเจริญสติ ต้องควบคู่กับสมาธิ เมื่อเราสวดมนต์ไหว้พระ มีสัมมาคารวะต่อครูบาอาจารย์พ่อแม่ผู้ใหญ่ที่เราเคารพแล้วเนี่ยฝึกจิตแบบพื้นฐานได้แล้วเนี่ย การเจริญสตินั้นเป็นขั้นที่จะละเอียดขึ้นสูงขึ้นมาหน่อยหนึ่ง ถามว่าง่ายไหมไม่ง่าย แต่ถ้าทำได้ต่อเนื่องแล้วมันจะเริ่มง่ายขึ้น ง่ายขึ้นจนกระทั่งเป็นนิสัย การเจริญสติในที่นี้ก็คือว่าใช้ความรู้สึก ที่เรียกว่าสติเนี่ยระลึกรู้ถึงอาการเป็นไปของ ร่างกาย ตั้งแต่ ยืนเดินนั่งนอนดื่มกินพูดคิดเหลียวซ้ายแลขวาจะหยิบจะจับอะไรทั้งหมดให้มีสติกำหนดไปตามอาการที่เป็นนั้นนี่คือการฝึกสติ นะเป็นการ ฝึกให้จิตเรานั้นมันนิ่ง พอมีอะไรมากระทบ มันจะไม่หวั่นไหวง่าย เพราะสตินี่ช่วยทำให้เราจิตใจของเราเนี่ยมั่นคงเป็นสมาธิไปในตัวด้วย นี่คือวิธีการแบบทั่วๆไปโดยไม่ต้องไปนั่งสมาธิ คือว่าปรับจิตได้ระดับหนึ่งแล้วก็มายกขึ้นอีกระดับหนึ่งเขาเรียกว่าเจริญสติทำเนืองๆตลอดเวลาที่เราทำกิจ ก็จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมัน เกิดความสมดุลแล้วก็เกิดความ balance กันในร่างกายจิตใจของเราเนี่ยมันก็จะ นิ่งสงบโดยธรรมชาติของเขาเอง พวกเราทุกคนเนี่ย สามารถฝึกได้อยู่ที่บ้านเรานั่นแหละ เช่น ตื่นเช้ามาเนี่ย เรากำหนดเลยว่าเราจะต้องทำอะไร เข้าห้องน้ำล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำสวมเสื้อผ้าสวมรองเท้าใส่รองเท้า ข้าวของสิ่งต่างๆฝึกจัดวางให้เป็นระเบียบเรียบร้อยทุกวันทุกวัน กลับมาบ้านรองเท้าถอดวางให้เป็นระเบียบเรียบร้อยหรือจะไปที่ไหนก็ตามเป็นการฝึกในเบื้องต้นง่ายๆเลยคือจัดระเบียบให้กับตัวเองในชีวิตประจำวันนั่นแหละเนี่ยแค่นี้ เราทำได้ไหมถ้าทำได้ เราก็สามารถสำรวจดูตัวเราได้ว่า เรา ได้เข้าขั้นถึงขนาดไหนนี่คือฝึกแบบง่ายๆ ถึงอย่างไรก็ตามจะอยู่ที่บ้าน ก็ต้องมีความรู้เรื่องพื้นฐานอย่างที่บอก รูปนามขันธ์ห้าต้องทำความเข้าใจเขาก่อนเดี๋ยวนี้โลกโซเชียลเน็ตเวิร์กเราสามารถที่จะค้นคว้าหาดูใน Google ใน Facebook ในอะไรต่างๆที่มีครูบาอาจารย์ผู้รู้ทั้งหลายที่ท่านโพสต์แล้วก็สอนเอาไว้เนี่ยศึกษาจากตรงนั้นก็ได้ แล้วเราก็ทำตามท่าน อาจจะไม่จำเป็นจะต้องมาที่วัดเทีเดียว เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีต่างๆก็ทำให้เราเข้าถึงได้ง่ายเราก็สามารถฝึกตามนั้นได้เลย สิ่งภายนอกเราไปบังคับไปกำหนดให้เขาเป็นไปตามที่เราต้องการไม่ได้ วิธีเดียวเท่านั้น ตัดใจซะ ตัดใจอย่าเอาใจไปกังวลกับสิ่งภายนอก เป็นหนี้ก็ปล่อยให้เจ้าหนี้เขาทุกข์ไปเราก็ไม่ต้องไปทุกข์กับเจ้าหนี้เขาอะ คือตัดไปซะแต่ว่าไม่ใช่หมายถึงเราหนีหนี้นะ หนีหนี้มันก็ผิดไม่ถูกแต่เราอย่าไปทุกข์กับมันเลยคิดว่าวันหนึ่งเราจะหาเงินไปใช้หนี้เขาให้ได้ แล้วถ้าเกิดทุกข์เพราะคนอื่นเขาดูถูกเรา หมิ่นเราประมาทเราสบประมาทเราด่าเราว่าเรา เราก็ให้นึกอยู่ในใจว่า พระพุทธเจ้าเอง เป็นผู้ที่ประเสริฐที่สุดในโลกก็ยังไม่พ้นจากคำนินทาคำด่าว่าของคนเลย แล้วเราจะเหลืออะไรล่ะเพราะฉะนั้นจะไปทุกข์ทำไมก็ปล่อยให้เขาว่าไปเถอะ เราไม่รับสักอย่างหนึ่งสิ่งที่เขายื่นมาให้เรามันก็เลยผ่านไปหมด ถ้าเรารับเมื่อไหร่ ทุกข์เมื่อนั้น ถ้าวางถ้าทิ้งเบาเลย ง่ายๆ ให้ ท่องเอาไว้ในใจนะ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลก ล้วนไม่เที่ยง ไม่ยั่งยืน เกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วดับไปทั้งหมด ตั้งแต่สิ่งใหญ่ที่สุดเป็นจักรวาลจนกระทั่งสิ่งเล็กที่สุดที่เป็นอะตอม มีสภาวะเหมือนกันหมดเลย ให้เรานึกอยู่อย่างนี้ ไม่มีอะไรเที่ยงสักอย่างหนึ่ง คำด่าของเขาก็ไม่เที่ยง คนเรา เกิดมา ด้วยความไม่รู้คืออวิชชา ไม่รู้ในทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์ ความดับทุกข์ หนทางของความดับทุกข์ที่เรียกว่าอริยสัจสี่นั่นแหละ เราต้องทำการศึกษาสิ่งเหล่านี้ให้เข้าใจในเบื้องต้น จากครูบาอาจารย์ผู้เป็นผู้รู้ไม่ว่าจะเป็น ฆราวาสไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์สามเณรหรือผู้ที่มีความรู้ในเรื่องเหล่านี้ ให้เราเข้าใจในสิ่งนี้ในเบื้องต้นให้ได้ก่อน เสร็จแล้วเราก็นำมาปฏิบัติด้วยตัวของเราเอง กำหนดดูจิตของเราเนี่ยสำคัญที่สุดคือจิต แต่สิ่งที่จะทำให้จิตเราปรุงแต่งได้เนี่ยมันจะมีปัจจัยอยู่5ประการ ก็คือสิ่งที่อยู่ในตัวเราเนี่ย ตา หูจมูกลิ้น แล้วก็กายของเรา มันต้องสัมผัสกับสิ่งภายนอกอยู่ตลอด ถ้าเรามีสติกำหนดรู้สิ่งเหล่านี้อยู่เนืองๆเนี่ย ให้รู้เท่าทันเขาอะ โดยใช้สติกำหนดรู้เนี่ยนะฮะ ความคิดเราก็ต้องกำหนดรู้เขาด้วยแต่อย่าไปเป็นเขาอย่าไปปรุงแต่งเขาอะ อย่าไปเอามาเป็นตัวเรา คือเขาเกิดความคิดขึ้น ก็รู้ว่าคือความคิดเฉยๆสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเขาจะดับไปเห็นชัดเลยอ้าวหายไปแล้ว เดี๋ยวก็มาอีกมาสิกตั้งอยู่สักพักเดี๋ยวก็หายไปแล้วพยายามใช้สติกำหนดดูอย่างนี้กำหนดดูอาการแบบนี้เรื่อยๆแล้วเราจะเข้าใจสักวัน มันจะดับทุกอย่างลงได้เลย